สวัสดีครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช วันนี้ผมจะมาแนะนำสาขาหนึ่ง ก็คือสาขาที่ผมเรียนอยู่นะครับ เดี๋ยวไปชมกันข้างในเลยนะครับ
นี่คือห้องเรียนของพวกเราค่ะ
Took the highs with the lows. Now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know. Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah. Yeah, I know I got my problems.
เรียนจบสาขานวัตกรรมคอมพิวเตอร์ ได้ทำงานอะไรบ้างนะครับ 1. นักออกแบบพัฒนาเว็บไซต์ 2. นักออกแบบกราฟิก 3. โปรแกรมเมอร์นะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายสำหรับน้องๆคนไหนที่ว่าจบม.6 หรือ ปวช ก็สามารถมาเรียนได้นะครับ